勝利の栄光を指揮官に。
ปีเวียผู้การทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับนอมนะครับในรายการ HardtobTV อยู่กับเรือซาเลมนะครับ ก็ยังไม่ได้เดสมอเดสเพราะว่าเดสมอส ก็นะครับหาคลิปได้ยากมากอารมณ์เหมือน มุ่งมั่นหาคลิปเท่าไหร่ก็คือ ไม่ได้สักที ต้องแบบเหมือนแบบฉันไม่ได้อยากจะเล่นแล้วก็จะได้ทุกครั้ง แต่ดันมาได้ซาเลมทุกครั้งเนี่ยแหละก็เลยเอามาจัดแล้วกันเนาะ ก็อย่างที่บอกคือซาเลมจะสามารถ aggressive ได้กว่า เดสโมเนสในเทือกหนึ่งแล้วก็เดสโมเนสก็อีกรูปแบบหนึ่ง aggressive ต่างกันครับ ถ้าจำกันได้นะในคลิปซาเลมล่าสุด โอเค ถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะเอาตรงนี้แล้วกันคือ ซาเลมจะมีข้อดีคือRepair Party ที่เป็น Enhanced Repair นะ ก็คือจะ Repair ได้เยอะมาก ต่างจาก Special Repair Special Repair List ซึ่งอันนั้นจะเป็นของพวกปานอเมริกา โอเค แต่พวก Enhanced Repair นี้คือจะเป็นพวกที่ของอังกฤษ ซึ่งมันจะทำให้สามารถรีเลือดได้มากเป็นพิเศษประมาณนั้นแล้วกันนะ แต่ถ้าโดนล้างเกาะก็คือจบเหมือนกัน แล้วก็ ส่วน ข้อได้เปรียบของซาเลมจริงๆ จะเรียกว่ามีอีกไหมก็ เรื่องระยะเรื่อง dispersion หรือ AA อันนี้ผมตัดออกแล้วกันนะ เรดาร์จะสลับกับ Hydro นะครับ ส่วน AA Pursuit เนี่ยจะเปลี่ยนไม่ได้ก็คือจะ fix ไปเลย เริ่มมานะครับ เราจะ เนื่องในที่ว่า Cruiser Heavy Cruiser ของอเมริกาเนี่ยจะยิงระยะมาตรฐานคือ 5.8 ห้ามบิวสูงกว่านั้นนะ บิวไม่ได้นะครับ เราก็แนบเขาได้เลยนะ แนบภูเขาชิดที่สุด แต่ระยะก็ไม่ใช่ว่าอันตรายนะ เอาระยะที่แบบพอประมาณ แค่ตรงนี้ก็เพียงพอแล้วครับ แล้วก็ไล่ยิงแต่ละลำไปได้ อย่าง Saturday นะครับ เป็น light cruiser ของปานอเมริกานะ เราก็ เปลี่ยนเป็น AP ยิงไปครับ ได้มา 7,500 นะ ไปเรื่อยๆนะ 9,300 โอเค อันนี้เริ่มจะไม่ได้แล้ว เราก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นHE ในภายหลังนะ จะสังเกตว่าเราเล่นมุมเนี้ย เห็นไหมว่าเราจะไม่โดนเห็น โอเค โดนเห็นแล้ว อันนี้ไม่เป็นไร ต้องเล่นแบบปิดนะครับ ปิดแบบให้ด้านหนึ่งปลอดภัยไปเลย อะไรอย่างนี้ ซึ่งโคลัมโบก็จะโจมตีเรามาไม่ได้เหมือนกัน อย่างที่เห็นนะ สแปมไปเรื่อยๆครับ เรดาร์หานะครับ เจอฮอลแลนด์อยู่ใน site เรดาร์ของ ซาเลมเป็นเรดาร์ที่สั้นที่สุดของ อเมริกานะ
Сконцентрировать огонь на указанной цели.
ก็คือ 8.5 ยิงติดเนินนะ ไม่เป็นไร เดินไล่ได้นะครับ ยิงไปก่อน ให้ defense ก่อน ได้ defense มาครับ ถือว่าโอเคเลย จุดอันตรายของซาเลมคือไม่มี hydro เนาะ แล้วก็ เรดาร์ก็สั้น ซึ่งจะในการล่าดีๆเนี่ยคือยากมาก ต้องแนบเขาอะไรเงี้ย แล้วแบบให้เขาแบบ ไม่ระวังตัว ให้ศัตรูไม่ระวังตัวเอง แล้วก็เข้ามาประชิดเราเอง อะไรเท่านี้นะ แต่ถ้าเป็นเดสมอสอะไรเงี้ย ก็คือระยะ detect ก็คือ 10.6 10.8 อะไรเงี้ย คือไอช่วง จุด 8.6 เนี่ย
Наша команда получила преимущество.
คุณเธอยังสามารถแนบเข้าไปได้ประชิดอีกก่อน แล้วค่อยกดเรดาร์ search ก็ได้ อารมณ์เหมือนกับ วอนเชสเตอร์ที่ระยะ detect ก็
Отлично сыграно, командир.
9.3 9.8 เอ้ย 9.8 อะไรเงี้ย ก็กดเรดาร์ส่วนได้ ตอนที่เข้าประชิดอีก นั่นประมาณนั้นครับ ก็ต้องคำนึงนะว่ากดเรดาร์แล้วจะเจอไหมหรือไม่เจออะไรอย่างนี้ ซึ่งซาเลมก็คือยังไงกดยังไงก็ไม่เจอถ้าโดน detect แล้วอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าแนบเขาก็คือจะมีโอกาสเจอแล้วก็
Торпеды слева по борту.
คาดคะเนจากตำแหน่งศัตรูนะ แล้วคราวนี้ เราเจอ CV นะ เราปล่อยไว้ก่อน เคลียร์คริสโตโฟโรคอนโบก่อนนะ
Внимание! Поддержите указанный корабль.
คริสโตโฟโรคอนโบมี semi AP อันนี้
Союзники, сфокусировать огонь на цели.
คืออันตรายกับ
Всем, кто меня слышит, защищайте указанный корабль.
พวก เรืออังกฤษหรือเรือที่ มี Enhanced Repair มาก เพราะว่ามันทำลายเกราะไป
Внимание! Поддержите указанный корабль.
เลยไอ้กระสุนนี้
Так точно.
เพราะงั้นเราควรที่จะรีบเคลียร์แล้วก็ระมัดระวังด้วย โอเค มาตรงจุด ที่ผมพูดค้างไว้เมื่อกี้ แล้วคราวนี้เรดาร์มันสั้นใช่ไหม แล้วทำไมเราไม่ใช้ hydro แน่นอนครับว่า hydro เนี่ยใช้ได้เอามาได้ แต่ ถึงหยิบไปมันก็ไม่ได้เปรียบอะไร เมื่อเทียบกับเรดาร์
Расчеты ПВО в полной боевой готовности.
ลองสมมติว่า เอ้ย เข้าประชิดปุ๊บ อะไรเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย น่าจะชิดได้ หรือมีศัตรูอยู่ระยะที่แบบ เป็นพวก เรือลำดีๆ ลำใหญ่ แต่มี smoke อะไรเงี้ย เรดาร์จะได้เปรียบกว่า hydro แต่ hydro นี่ต้องเข้าประชิดก็คือเรามีโอกาสตายสูงกว่า อะไรเท่านั้นนะ ช่วงนี้นะครับคริสโตฟอโรคอมโบไม่ได้เล็งที่เรานะ ไปเล็งที่
Пожарная тревога.
โจฮัน เดวิด
Торпеды прямо по курсу.
เราก็
Торпеды справа по борту.
AP spam ได้นะ ฮอลแลนด์ปล่อยตอมาไม่โดนเรานะ สแปมไปเรื่อยครับ ด้วย AP นะ โอเคนะครับ ชิมาคาเซปิดได้นะ
Расчеты ПВО дежурят в обычном режиме.
เปิดเรดาร์หานะครับ คราวนี้เราจะรับรู้แล้วว่าศัตรูไม่ได้อยู่ในระยะ 8.5 ต้องอยู่ระยะอื่นอะไรเช่นนี้ แล้วก็โดนเห็นอยู่ ถ้าโดนเห็นเนี่ยคาดคะเนเลยครับว่าเป็นฮอลแลนด์นี่แหละ แต่เรายังไม่รู้ว่าฮอลแลนด์ไปที่ไหน เราก็ระมัดระวังตรงตำแหน่งไว้แล้วกัน ยอร์กทาวน์เอาไทนี่ทีมมาโจมตีเรานะ เกียร์ศาสตร์ก็หยิบเครื่องบิน Attack มาโจมตีเราด้วย โจมตีเราหรือเปล่าตีเราจริง โอเค เจอฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์อยู่หน้าเรานะ เราก็หันตรงกับฮอลแลนด์ได้ เอาไม่ได้โจมตีเรา โจมตีไปที่ยามาโตะ งั้นปล่อยไปฮะ พยายามยึด site นะ
Наша команда получила преимущество.
โอเคครับ ยามาโตะปิดเคียวสาไปได้นะ
Расчеты ПВО в полной боевой готовности.
Bomber มานะ เปิด A เพอร์สูตจัดหน้าเลยนะ ล้างไปก่อนนะครับ จะสังเกตว่าผมยังไม่ได้กด repair นะ จะเก็บไว้เลย ซึ่งถ้าเป็นพวกที่ใช้ HE ยิงสแปมเราเนี่ย เราจะสู้ได้ง่ายมาก เพราะว่าอย่างที่รู้ครับคือเรา HE เนี่ยมันทำลายเกาะ นอกเนาะ
Торпеды слева по борту.
เราไม่ได้ใส่ใจเรื่องเกาะนอก เราสนใจเรื่องเกาะใน เพราะว่าเกาะในเนี่ยจะมีส่งผลต่อ
Торпеды за кормой.
Enhanced Repair มาก เกาะผิวนอกเนี่ยไม่ได้เป็น
Расчеты ПВО дежурят в обычном режиме.
ไม่ได้มี hit point เยอะ ซึ่งมันเลยถูกทำลายไปก่อนตอนที่เราโดนสแปมเรื่อยๆ เกาะนอกก็โดนทำลายไปเลย repair ไปครับ ยามาโตะโดนฮอลแลนด์ปิดไปนะ ผมจะไม่เก็บ site A นะ เนื่องจากที่ว่าถ้าเราเก็บ site เนี่ย เราเป็นเป้านิ่งแน่นอน เราต้องเปิดตำแหน่งหา ก็คือเล่น aggressive นะครับ เพราะว่าจำนวนศัตรูน้อยกว่าเรา แล้วก็แต่เรื่อง site เนี่ยเราเสียเปรียบนะ เรา aggressive ไปเลย ปิดมุมเล่นของศัตรู ถ้ายืนนิ่งๆ ไม่ยอมโจมตีนี่คือเล่นแบบ defense มันก็ไม่ใช่ เพราะว่าเราได้เปรียบเรื่องจำนวนแล้ว เราได้เปรียบทุกอย่างแล้ว เราควรเล่น aggressive เจอยอร์กทาวน์นะครับ HE spam ไปก่อนนะ เพราะว่าไม่ได้หันข้างให้เราขนาดนั้น ตอร์ปิโดมานะ เราหันใส่เลย
Торпеды прямо по курсу.
เลี้ยว หลบไม่น่าพ้นนะลูกนี้ อ๋อพ้น โอเคอะ A Pursuit พร้อมด้วยนะครับ เตรียมเลยนะ
Расчеты ПВО в полной боевой готовности.
แล้วทามาอีกนะครับ A Pursuit ใส่อีกนะ AP นะครับ ยิงไปนะ อยู่หลังนั้นนั่นแหละ แต่เรามองไม่เห็น เป็น5 over 1 นะ เคียร์ศาสตร์นะครับ อันนี้อันตรายต่อเราเพราะว่าเคียร์ศาสตร์มาตรงนี้อาจจะยิงเราก็ได้ แต่เมนกันยังไม่ได้หันมาที่เรา เดี๋ยวก็คงหันมาแหละ โอเค เจอ ยอกเท้าแล้วนะ
Расчеты ПВО дежурят в обычном режиме.
คริสโตโฟโรโคลัมโบปิดยอกเท้าไปได้นะครับ เรายิงเคลียร์ศาสตร์ไปเรื่อยนะ ได้ AA Expert มาที่เรียบร้อยนะ
狙い撃つ。
ปิดไปได้นะครับ ทางเคลียร์ศาสตร์นะ
Вражеский линкор потоплен.
โอเคนะ ตรงนี้เราจะยึด site ก่อนนะ เราจะหยุดยึด site ก่อน แล้วค่อยเล่นไล่ต่อ จริงๆจะสังเกตว่าตอนต้นที่ผมบอกว่า site เราเสียเปรียบเนาะ site เสียเปรียบนะฮะ แต่ point ไม่ได้เสียเปรียบนะ ได้เปรียบหมดเลย มีแค่ site เท่านั้นที่เราเสียเปรียบ เรา จอด stair ไว้เลยนะ รอไว้ก่อนนะครับ รอ โอเคฮะ แล่นเรือได้แล้วครับ
Наша команда близка к победе.
โอเคนะ ก็เล่นไปเรื่อยเดี๋ยวชนะแหละ ไปยึด site ไปเหยียบ site D แล้วก็ถ้าเจอ Wong Chase ก็ อยู่ในระยะก็ยิงไป โอเค มาตรงเกี่ยวกับ Repair กับEnhance Repair นะ คือ Repair เนี่ยคือเรา Repair ได้เรื่อยๆเลยตามที่เราแบบคาดหวังเนาะว่าเราอยากกด Repair ตอนไหนก็กด แล้ว Enhance Repair นี่ควรกดตรงตอนไหนดีกว่า ให้มองว่า damage เราถึงขั้นที่อันตรายเกินไป หรือเราต้องสู้กับ fight ใหญ่อะไรเท่านี้ เพราะว่าในช่วงที่เราสู้ไปแล้วเนี่ยอาคิสกิได้เคลียร์สากแล้วนะ โอเค เพราะว่าเราสู้ไปเนี่ย แล้วเราก่อน fight สู้นะ เราก็ repair คราวนี้ในช่วงที่เราสู้เนี่ย เราอาจจะโดนสแปมหนัก ระหว่างนั้น แต่การวน cooldown ของ Enhance Repair อาจจะมาทัน อาจจะมาทันนะ ขึ้นอยู่กับคนบิวนะว่า บิว cooldown หรือเปล่า ถ้าบิวก็จะทัน ก็จะสามารถ repair ระหว่าง fight ได้ อารมณ์มันจะเหมือนเราใช้ Specialist Repair ของ ปานอเมริกาเลย มันจะเหมือนกันครับ blind shot ไปนะ ไม่เห็นแล้ว ปิดไปได้นะครับ เดี๋ยวอาคิสกินะ เรา ไม่ต้องไล่แล้วครับ เราจอดทิ้งไว้ได้เลย ยึด site แล้วก็ จบเกมเลยแล้วกัน
2手3手先を考えておくのが戦いよ。
สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ แล้วก็สนับสนุนพวกเราได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ Tipme นะครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ